สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับภายใต้การคุมทีมของชอนได เกมล่าสุดบุกไปแพ้สเปอร์2-1 ส่วนในศึกคาราบาวครับ แพ้จุดโทษให้กับฟูแล่ม ตกรอบอย่างน่าเสียดาย ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับ 16 แข่งไป 18 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 8 มี 16 คะแนน สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เกมล่าสุดสามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกมาได้ ด้วยการถล่ม ฟูมิเนเซ่ 4-0 ส่วนเกมในลีกเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 ทำให้ยังอยู่อันดับที่ 5 แข่งไป 17 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 34 คะแนน สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันมาในระบบ 4-5-1 หน้าเป้าตัวความหวังส่ง โดมินิก โคเวิร์ตเลวิน คุมเกมแดนกลางวาง เจมส์ การ์เนอร์ โอนาน่า อังเดร โกเมส ปีกซ้าย ดไวท์ แม็กนิว ปีกขวา แจ็ค แฮริสัน คู่เซนเตอร์มอบหมายให้ จาราด แบรนเวต ผนึกกำลังร่วมกับเจมส์ ทาคอฟสกี้ แบ็กซ้าย มิโคเลนโก แบ็กขวา นาธาน เพเตอร์สัน ผู้รักษาประตูก็จะเป็น จอร์แดน พิกฟอร์ด ทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าตัวจบสกอร์ส่งฮูเลียน อัลวาเรส สนับสนุนเกมลุกด้วยแจ็ค กรีลิช เบร์นาโด ซิลวา ฟิล โฟเดน รักษาพื้นที่แดนกลางนำโดยโรดี้ ประสานงานร่วมกับ มาเตโอ โควาซิช แผงหลังคู่เซนเตอร์วาง รูเบน ดิอาร์ส ผนึกกำลังร่วมกับจอห์น สโตน แบ็กซ้าย ยอสโก กวาดิโอ แบ็กขวา คายวอลเกอร์ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดซอน คู่นี้ก่อนเกมเขาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อ 1 ลูกนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน เป็นแมนซีบุกมาคว้าชัยไปได้ 0-3 ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน เป็นแมนซีชนะ 4 เสมอกัน 1 ผมมองว่าเอเวอร์ตัน ฟอร์มหลุดมา 2 นัดแล้วตั้งแต่ขาด กลางตัวรุกอย่างดูกูเล่ วันนี้ได้เล่นในบ้าน น่าจะเน้นเต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง ถึงแม้จะขาดเออร์ลิง ฮาแลนด์ แต่เกมรุกยังพังประตูได้เหมือนเดิม มองแล้วเกมนี้แมนซี บุกกดดันใส่แน่นอน ส่วนเอเวอร์ตัน น่าจะเล่นแบบรัดกุมรอสวนกลับ บทสรุปของเกมนี้น่าจะเป็นแมนซี เก็บชัยไปได้ไม่ยาก คืนนี้ให้ตามเชียร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องของนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ